สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ combo ให้ดูว่าเกียร์ของ GP 10เอ่อ CP 14เนี่ย GCP 14 combo กันยังไงรวมกับชุดเก่าคือ คือรวบรวมการ์ดมาแล้วก็มาผสมกับ GCP 14 ซึ่งพี่ดูแล้ว เฮ้ย combo มันน่าสนว่ะ เกียร์จะกลับมาพังงาแต่ก่อนจะไปทำ combo ให้ดูเนี่ย เราต้องย้อนความไปสักสองสามคลิปที่แล้ว ไอ้จอมมามันบอกว่า เฮ้ย พี่เลยบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะทำคลิป ดูว่าไปไหนมันเก่งไม่เก่ง GCP 14เนี่ยทำก่อนออกไอ้จอมมาบอกพี่เดี๋ยวผมจัดการเองผมไปหาข้อมูลมาครับ แล้วมันก็บอกมาตัวหนึ่งซึ่ง น้องๆก็เก่งมาก บอกว่าพี่แฟรงค์อ่ะ บอกผิดตัวไหนแฟรงค์
เออ นี่ครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์อมตะฟีเดสนะฮะ
แล้วเองเองบอกว่าไง
ที่บอกผิดเพราะว่า อะสมมติตีมันตีไม่เข้า สมมติฝ่ายเราตีไม่เข้า
อ่าอ่า
อืม
พลังน้อยกว่าใช่ไหมแล้วไฟเรา
อ่าถ้าการใบเดียวก็คือฮิต
คือไม่สนคือแฟรงค์บอกว่าตีโดยไม่สนพลัง ซึ่งเราแปดพันเขาหมื่นหนึ่ง
อืม อ่า
เราตีเนี่ยเขาต้องกาดสองใบยังไงก็ ยังไงก็ต้องกาดแต่ไม่ใช่นะครับ พี่ไปดูข้อมูลจากการ์ดภาษาอังกฤษมาแล้วช่วยกันแปลพี่ฮิวก็ไปดูมา บอกว่า
อ่าคือบอกว่าถ้าคู่แข่งมีกากามี
เอาอ่านซิ
guardian เพียงหนึ่งใบ การโจมตีของ unit ที่มี Brave เนี่ย จะฮิตชัวร์
ก็คือเราต้องการ์ดก่อน คือหมายความว่าเราอะ attack ต้องสูงกว่าก่อน แล้วเขาถึงจะต้องการ์ดสองใบ
อ่า
เข้าใจนะ เอาตามนี้นะคือ ถ้าเกิดเขาง่ายๆ ถ้าถ้าคู่ต่อสู้พลังเยอะกว่าเรา ก็ว่าวไป แต่ถ้าเรามากกว่าคู่ต่อสู้คือตีเข้าเนี่ย เขาต้องการ์ดสองใบ อย่างเช่นหมื่นหนึ่งเอาหมื่นห้าตีหมื่นหนึ่งเขาการ์ดห้าพันก็พอใช่ไหมไม่ใช่เขาต้องโยนอะไรมาอีกใบหนึ่งโง่ๆ
อืม
หรือจะการ์ดอะไรก็ต้องใช้สองใบโอเค เอาผ่านงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเอาเราผิดก็ต้องยอมรับนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆที่บอกเข้ามานะครับ
ก็ ขอโทษนะครับ
อ่าไอ้จอมามันผิดอีกแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู combo ของเกียร์กันนะครับ
อืม
อ้าวจอมานแฟรงค์มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะมาทำอะไรแฟรงค์
มารีวิว เอ้ยไม่
ไงรีแล้ว
มา
มึงอะรีผิด
มา สอนคอมโบเกียร์นะฮะ
อ่าเราก็ไม่ถึงกับสอนแล้วเราจะแสดงให้ดูนะครับ
อ่า ว่าอันไหนมันโอเคมันดีอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเราน้องๆก็ดูเอาแล้วกันโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ้าวนี่เลยเราดูช่วงลองของจริงก็คือ
อืม อ่า
อันนี้คือตัวเริ่ม
อ่าอันนี้คือแวนการ์ด
อันนี้คือ แวนการ์ดนี่คือตัว boost อ่ะทำไง
อ่า เข้าช่วงไตอ่าไตเกียร์สามจากมือ
ไหนเกสารจากมือ
ไตเจเนเรชัน เราจะเริ่มด้วยใบนี้นะครับสปิดเพกาซัส
อืม
อ่าไตกิวเก็บ rear guard คู่แข่งที่เป็นเอาเอาเกรดสองดีกว่าเขาจะได้เสร็จไม่ได้
อ่าสมมุติเราเก็บเกรดสองคู่ต่อสู้
อ่า เราจะเรียกเกรดสาม
เราจะเอาเกรดอะไรเกรดสาม
อ่า ผมจะเรียกใบนี้นะฮะ นี่เกรดสาม
ใช่ไหมเรียกแบบนี้ไหม
อ่า เกรดสาม
อ่าเกรดสามแล้วไงต่อ
อ่า จากนั้น skill ตัวเริ่มมันบอกว่า
บอกว่าไง
เมื่อมีการ์ดลงจากอื่นที่ไม่ใช่มือนะครับ เอามันยัด
อ่า
soul
อันนี้มาจากกองคือไม่ใช่มือถูกต้องยัดโซ
อันนี้มาจากกองอ่า
และตูดปึ๊ก
อ่า เรียกการ์ดเกรดเท่ากับตัวนั้นอ่า
เกรดเดียวกัน
อันนี้อยู่ใน deck เธอเป็นเกรดสามครับ
อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ของ
อ่า
CP นะครับ
เป็นเกรดสามนะฮะอยู่
ถ้าเกิด van เราหรือว่า van เราเป็นเกรดสามขึ้นไป
แวนเรา
อ่า
ในกองหรือใน drop จะเป็นเกรดสามเราก็ลื้อออกมาเอาไงต่อเอาวาง
อ่า อ่า อันนี้ขอใบนี้จากนั้น skill ของสปิด
อืม
เราจะเก็บเกรดสามของเราไปใต้กอง แล้วจะเรียกเกรดสองมาสองใบ เป็น skill ของสปิทเราจะเรียกใบนี้มา
อืม
อ่าสองใบนี้ก็เขาหนึ่งเปิดสามเอานักษัตรขึ้นมือหนึ่งใบอ่า
อ่า
แล้วตีหนึ่งหนึ่งด้วย อันนี้คือตี van เข้าอยู่แล้ว
ยืนตัวเดียวไม่ต้องมี boost ก็เข้าอยู่แล้ว
อ่า ก็จะได้มือมือประมาณห้าใบรวมสองตัวนี้ด้วย
อ่า มือคืนสองใบจากสองตัวนี้
อ่า อ่า
อ้าวเคี้ยวเต็มเลยโอ้โหเคี้ยวเต็มปากเลยพี่ยู
แล้วก็ได้เค้กอีกสาม
อ่า
อ่า
อ่าเช่นเราตีไปปุ๊บ
อ่า
อันนี้เราตีแล้วเราได้อะไร
เปิดสามหา
เปิดสามใบเลย เปิดแล้วได้เอาเอาอะไรขึ้นมือ
หยิบหยิบหยิบนักสัตว์ขึ้นมือสักใบ
นักสัตว์ทั้งนั้นเลยไหม
อืม
นักสัตว์หมดเลย
เลือกเอาหนึ่งใบเราก็เลือกไป
อ่า
ถ้ามี heal trigger หรือ PG ก็ขึ้นมือได้เลย
อ่าแล้วก็สลับปุ๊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 บ
อ่า ไปใต้กองครับใต้กองไม่ต้องสับ
เอาไว้ใต้กองใช่ไหมอ่าเราเลือกใบหนึ่ง
ใต้กองครับใต้กอง อืม
อ่าสมมติเราเลือก อ่าเลือกอะไรก็ได้ใบหนึ่งสมมติ
อ่าใบนี้
ประโยชน์ของคอมโบนี้ก็คือตั้งบอร์ดฟรี
ของที่จำเป็นนะ อ่า
อืม
ได้มือฟรีอีก
อ่า
เช็คได้กี่ได้
แล้วก็
เช็คสามได้
สามได
สามได้แถมเลือกขึ้นมืออีกสองครั้งเป็น
อ่า เป็นห้า
ห้าใบนี่คือ stride แรกนะครับ
อ่า อ่า ประมาณนั้น
แล้วเราก็มีบอร์ดโอเค
ตั้งบอร์ดฟรี
อืม
แล้วก็ได้ได้เรียง trigger
ตั้งบอร์ดฟรีได้ได้ได้การ์ดขึ้น
อ่าได้ได้เรียง
อ่า
รีรี re-trigger ยังไงวะ
เรียงเรียง trigger
แบบว่าเปิดสามมี trigger สองมี normal หนึ่งเอา normal ขึ้นมือเอาสองใบเป็น trigger สอง
อ๋อรีด deck
แล้วเรียง
ใบอ่า
แต่ไม่ยังไม่ได้รีดเดี๋ยวนี้คือรีดเพื่ออนาคต
อ่า อ่า
โอเค
อ่า
อ่าพอ stride ที่สองทำไงดี
อ่าไตสองอ่าสมมตินี่มันตายสักตัวง
อ่า สมมติตายไปตวงเรา intercept เลยก็ว่าไป
อ่า อ่า
อ่าแล้วไงต่ออ่าลง drop
เราจะไตอ่า อันนี้เรามีเกียร์สามไม่หลุมแล้วเพราะเมื่อกี้เพิ่งตายไป
มีเกียร์สามในหลุมนะ
skill
ตัวนี้บอกว่าไง skill บอกไง
เอาเกียร์สามนักษัตรเวลาจาก drop ไปบายโซนหนึ่งใบ
จาก drop
อ่า
ไปบาย
stride ฟรี
นี่ไม่ต้องเสียมือครับเราเอาเกรดสามไปบาย
อ่า ถึงมือเราหมดแล้วก็ไตได้
อันนี้ถือถือเป็น bind zone นะ
อ่า
อ่าเรียก stride สองอะไรมา
เราเป็นเกเน็กนะฮะ
นี่กินเน็กทำไงต่อ
อืม อืม อ่า แล้วก็เก็บเกรดที่ต้องการแล้วเราก็จะเรียกใบนี้ออกมา
เก็บไหนอะไหนอะเก็บอะไรอะ
เก็บ rear guard เราหรือคู่แข่งอะ
แล้วไหนอะคือเก็บอะไรก็พูดมาเลยดิ
อื
แล้วรีบมาวางได้ไงแล้ว
ม เก็บเกรดหนึ่งคู่แข่ง
อ่า เก็บเกรดหนึ่งคู่แข่ง
อ่า แล้วเรียกใบนี้ออกมา
เดี๋ยวนะอ่าเกรดหนึ่งคู่แข่งไปแล้วยังไงต่อ
อ่า อ่า เรียกใบนี้ออกมา
เรียกจากไหน
เรียกจากกองการ์ด
เออเขาบอกว่าให้วางกองเตรียมไว้
อ่า
นี่คือมาจากกองนะอ่าแล้วไงต่อ
อ่า สมมติเราไอ้นี้มันจะเก็บการ์ดในมือหรือ rear guard ให้รวมสามใบไปใต้กองเพื่อ stand Vanguard ได้ แล้วก็ลง trigger ลงมาเพื่อจะมี trigger ใน deck เยอะๆขึ้น
อ่า เดี๋ยวเราจะเก็บเพราะว่าเราเรียกเขาเรียกว่ารีด
อ่า
deck นี่ยัดตุ้มเข้าไป
อ่า
อันนี้คือ
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอะ
อ่าวางวางให้เต็มบอร์ด
ยังไงต่อ วางเต็มบอร์ด
แล้วบอร์ดอ่า แล้วผมจะเริ่มเปิดจากใบนี้ก่อน
นี่เราใช้แค่สองใบเองใช่ไหม
อ่า ลงจากมือ
เออสบาย
สมมติสมมติเขาสงสัยถ้าฝ่ายตรงข้าม
อืม
มีไม่มีเกรดหนึ่งมีแต่เกรดสองอ่ะ
อืม
อย่างนี้ได้ไหมใช้เอาเก็บเกรดสองเอาใบนี้เข้ามาเพราะเป็นเกรดสามจากกล่องเนี่ย สมมติเรามีเกรดสองบนมือแล้วอ่ะ
อะไร
หืม
หืมเก็บเกรดสอง
อะไรนะ
สมมติมีใบนี้บนมือ
อ่า
อ่า
แล้วเราเก็บเกรดสองแข่งแล้วลงใบนี้แทนแล้วลงใบนี้จากมือแทน
อ่า ลงไปนี้ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เอาลงจากมือนะ
อ่า
ใช่พลิก
โอเค
เราต้องดูสถานการณ์
แต่แต่อยู่ในกองอันนี้ใน drop อย่าลืมนะเป็นเกรดสามนะครับบังคับนะครับ
อ่า
พลิกแพลงได้ตามสถานการณ์ของที่เราขาด
อ่าโอเคอ่าต่อไปลองตีเลย
ผมผมจะเริ่มเปิดด้วยใบนี้นะ
อ่า
อ่า ตีสิบหมื่นเจ็ด
หนึ่งเจ็ดปุ๊บ
อันนี้บอกว่าถ้าบวกสองพันตามนักสัตว์เวลาใบอื่น
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าใบบวกหมื่น
บวกหมื่นอ่า เป็นสองหมื่นเจ็ดแล้ว
สองหมื่นเจ็ดกาไม่กาไม่รู้อะสมมติตีเสร็จแล้วปึ้ง
อ่า อ่า อันนี้เกรดหนึ่งว่า boost เสร็จมันจะบายบายโซนก่อน
นี่คือความสามารถของใคร
ของใบนี้
ของใบนี้นะอ่าใบใบโซน
จากนั้น skill วันนี้มาตีเสร็จเขาหนึ่ง
ไอตัวนี้บอกว่าเขาหนึ่ง
บายตัวมัน
อ่าเคาน์เตอร์ตึ๊บ
อืม บายตัวมัน
บายตัวมันเอามาบายมาใกล้ๆนี่
เลือก เลือกเกรดสามกับเกรดหนึ่งในบายโซนของช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับมันเดียวเดียวกันอ่า
อ่านี่เราเตรียมไว้แล้วเกรดสามอันนี้ในใบโซนก็เป็นเกรดหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วไงต่อ
อ่า แล้วก็นี่ตีตีตีก่อนเหมือนเดิม
เอานี่บวกอีกหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นเจ็ด
อ่าเป็นเป็นสองแปด
อ่าเป็นยี่แปดสองหมื่นแปด
ก็ขอสองหมื่นสองครั้งประมาณอ่า
อ่าไม่เป็นไรสมมติตีโป้งแล้วไงต่อ
อ่า
ตีตัวหลังได้ไหมไอ้พวกเนี้ยเพราะว่าพลังมันเยอะ
ฮะ
เอาไว้เอาไว้เป็นทีสุดท้ายได้ไหมตีไปทีแรกเขาก็ไม่กัน
เผื่อไว้รับ
ไม่
เขาปล่อย
ไว้รับ
โดยโดยรวมผมว่ามันมัน boost หมื่นเลยไง
อ่าเอาไว้ที่หลังก็ได้อะ
อ่า
อ่าเอา
อันนี้ก็บูทหมื่นอะมีสองตัวไงถ้าเรื่องอะสมมติอ่าโอ้ขายฝันมีสองใบเว้ย
อ่า อ่าแล้วแต่ก็ได้ มีใครสองวันสองใบ
แต่ตัวนี้แม่งบูทแรงว่ะ
อืม
อ่าตีไป
อ่า
อ่าเก็บไว้ก็ได้อะพี่อยากเก็บอ่าตัวนี้ตีตัวนี้ได้อะไรต้องเปิดไหม
อ่าอ่าแต่มึงเอานี่ไปก่อนก็ได้อะ เขาหนึ่งเปิดสามแล้วแต่จะกดก็ได้อ่าเปิด
เขาหนึ่งโป้งเปิดสาม
อ่า
เฮ้ย trigger แบบว่า
ก็ตียี่แปดเหมือนกัน
โอ้ไม่น่าเปิดเลย trigger มา
ใบเดียวอ่าโอเค
งั้น เอาขึ้นมือใบหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ้าวแฟงอยากเอาใบไหนขึ้นมือ
ผมจะเอาใบนี้ เอ้ย ใบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่งใบบายใบหนึ่ง
อ่าใบนี้นะ ที่เหลือเก็บข้างหลังปุ๊บล่ะตีแล้วเอาไงต่อแหวนเปิด
อันนี้กด skill ใช่ไหม
ใช่
อ่ากด skill โอเซบายอ่าวันตี้ อ่าเช็คสามได้
สามได้มากัดกัดไม่รู้หนึ่ง
อ่า อืม
สองโอ้โห
โอ้โห heal trigger อะ
อ่าได้ฮิวแล้วไงต่อ
ไออะโยมทางข้างแล้วกัน
อ่าอยู่พลังข้าง
แล้วเก็บเราก็
ฮิวฮิวเข้านี้
อ่า เลือกเก็บมือหรือ rear guard รวมได้ไปสามใบ
สามใบเก็บไปไหนนี่เลยทิกมานี่อะไรอีก
อ่าแล้วเราลงไปนี้อ่า
ใบนี้ก็ได้อะตีไปแล้ว
ใบนี้ก็ได้อ่า
ตีไปแล้ว
ได้ไม่ต้องเสียมือ
อ่า
สองแล้วก็อะไรก็ได้อีกใบหนึ่ง
เอาเอาเกียร์สามแล้วกันเฮ้ย
อะไรก็ได้จริง ๆอะไรก็ได้
อ่าอะไรก็ได้อ่าอะไรก็ได้อ่าอ่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้สักใบนะสามใบเ
ไปใต้กอง
มีคีบนมือก็เก็บคี
ห็นไหมครับจะสังเกตว่า
อืม
ถ้าตรงนี้ได้คีย์เราเก็บคีย์ไปเลยแต่เราเรา trigger เข้ามือเอาเข้ากองไหมครับ
อ่า อืม
ใต้กองหรือว่าสับ
แต่กอง
ใต้กองเฉยๆแล้ว stand van van บวก
ใต้กอง stand van บวกหมื่น
หมื่น อ่าเหลือ
ตีกี่ได้
สองได้สองได้ตี
สองได้เอ้ยเมื่อกี้เช็คกี่ได้วะตอนแรก
สาม
สาม
สามสอง
อ่าต่อไปสองได้โอ้โห
โอเคโอเคโอ้ย
คีย์พลังยนต์นู่นหมด
โอ้อ่า
อะขึ้นมือแล้วนี่ก็ตีอีกอะ
อ่าบวกพลัง
ก็มา
จบแล้วคู่ต่อสู้ไม่ตาย
อ่า
ก็เข้า turn เราเข้า
อ่า
turn เขาเอ้า
อ่า
turn ที่สาม
อ่าไปสาม
stride สามเป็นไงดี
ใบนี้ดีกว่า นี่ตัวใหม่เลย GR นะครับ Heritage
อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เรามีจีหงายสี่ใบแล้ว
นี่ GB อะไร
ฮะจี
นี่ GB อะไร
อืม มัน
ใช้ตอน GB ไหนก็ได้ แต่จะ
เออแต่ว่า
เก่งสุด
ให้คุ้มก็คือมีนักสัตว์เวลาหงายใน G Zone สี่ใบ
อ่า
สี่ใบเรามีครบยังวะ
ก็เมื่อกี้เปิดไตด้วยเพกาซัสอ่าหงายตัวเองอะเป็นสองใบแล้วก็เกนนี้หงายตัวเองอีกสองใบอ่าเป็นสี่ใบพอดีเป๊ะอ่า
อ่าสองใบ เอากินนี้ขายตัวเองอ่าเป็นสี่ใบอ่าครบละมาได้อะไรมั่ง
อ่า เอางี้ เมื่อมันกลับ G Zone อะกลับ G Zone ปุ๊บ ความนักสัตว์เวลาสี่ใบ อ่า จวนจวนหนึ่งแล้วก็ไตไปนี้ออกมา
เดี๋ยวดิ
อ่า
ตีเสร็จยังเนี่ย
อ่าจบเพลินแล้วแหละ
เฮ้ยก็ทำเป็นของจริงเนี่ยโหแม่กลับมาอ่า stride มาปุ๊บกลับเลย
อ่าตีเสร็จอะอ่าโอเคครับผมครับผม อ่า
มันคืออะไรวะ
อ่าอาจจะ
อ่าสมมติเราก็ลง
วางไงดี
เราก็ลงลง
บุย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 ไหม
อะไรไม่รู้ไม่ชี้แล้ว
อ่าบุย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 อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาบนมือดิ
อ่าอ่าบุยมือบุยมือ
อ่าบนมือลงมาตีสมมติเฮ้ยมาได้ไงวะบนมือเนี่ยอ่าไม่รู้ว่าตัวอะไรก็เอาวางไว้ส่งๆอะ
อันนี้ อืม
แล้วแต่เหตุการณ์
อ่า
อ่าบูทไม่บูทก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือ
อ่า
พอเราตีก็โป้งฮะ
โป้งอ่า
ตีสองข้างเลยเปล่าหรือว่าไง
เก็บไว้ข้างหนึ่งก็ได้
เก็บไว้ข้างเพื่อ
รับทิก
เราจะรับทิปนะครับรับทิกนะครับ
อืม อืม
เช็คกี่ใบ
สาม
one
two
two
อุ้ย stand
three อ่า stand มาอ่าโยนเข้านี่เลยพลังเยอะๆ
อ่าลุก อ่า อ่าอ่าเตะอันนี้เตะ
แล้วจะ ตีอีก
ไอ้ไอ้นี่เตะ
ตี ปุ๊บอ่าเกมไม่เกมไม่รู้การอ่าประเด็นคือตรงนี้ครับมี G 4 ใบจบ
อ่า อ่า จบ turn ครับผม
turn ใช่ไหม
อ่า
นี่เราตีไปแล้วดิเราต้องนอนนะ
อ่าอ่าจบ turn
อ่าจบ turn ทำอะไรตัวนี้
อันนี้กลับ G zone ก่อน
ความสามารถของตัวนี้นะ
ปุ๊บ อ่า
กับ G zone แล้ว
ความความนักสัตว์สี่ใบ
ความสี่ใบที่หงายมา
ปุ๊บ
ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
จั่วก่อนจั่วก่อน
จั่วกี่ใบ
ดอ ดอ
จั่วห้าใบ
อ่า
เอาอยู่
จั่วใบเดียวจั่วใบเดียว
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอยู่ดีจวดได้ไงอ่ะ
ก็เข้า turn เราอะมัน
เขาเอายังไม่ได้บอก skill เลย
จั่วไหม
ยังไม่อ่าน skill เลย
เออจั่วก่อนคืออะไรวะมาจั่วก่อน
เออ
คุณได้รับหนึ่ง turn
เออบอกก่อนดิ
เออ
ข้าม ride phase
จั่วก่อน อ่าพอเก็บปุ๊บได้อะไร
อ่า มันบอกได้รับหนึ่ง turn
ได้รับหนึ่ง turn คือ
อ่า
พูดง่ายๆ
อืม
ถ้าเราจบต้อง turn คู่ต่อสู้ใช่ป่ะ
อ่า
พอเราจบเข้า turn เราอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับผม
เราก็จั่วเลยใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้องคุย
draw phase แล้วก็เข้าไปสู่ ride phase ไตไปนี้ลงมา
จั่ว เราเราก็จั่วใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่าจั่วปุ๊บแล้วไงต่อ
ไตไปนี้ลงมา
ต้อง stride ต้องเสียค่า stride อะไรอีกไหม
ไม่ต้องครับ มันบอกไตตัวนี้ลงมาเลย
สั่ง stride เลย
คือ ฟรีอีกแล้วนะครับของฟรีมีในโลกนะครับ
อ่าฟรี อ่า
เข้า turn ก็ stand ถูกไหม
อ่า แต่พลังยังพลัง
อ่าเรา draw and stand
พลังกลับมาเท่าเดิมนะเพราะว่าเขาจบ turn แล้วอ่า
พลังก็เหมือนกับเริ่ม turn ใหม่อ่า อันนี้ก็ตีอีกตีไป
ข้อดีคือถ้าโดนล็อกอ่ะ เข้า turn เราอีกทีมัน unlock นะ
อ๋อ คือสมมุติเราโดนล็อกไปแบบลิงแม่งอุ้ยล็อกเราไว้
อ่า โอ้ยแย่แล้ว
turn อันนี้คือข้าม turn ก็เด้งขึ้นมาเลยนะ
อ่า
ถ้าไม่ใช่โอเมก้าแล้วพอตีเสร็จอีกคว่ำได้อีกว่าสี่ใบวะ
อ่าประมาณ ได้ต้องมีต้องมีง่ายแปดใบนะ
ต้องมีแปดใบฮะ
แปดใบแปดใบ
ออกกี่ใบก็ได้นะ อ่า นี่ combo แบบสนุกสนุกพี่ว่าดูแล้วสนุกดีนะ
อืม
คือใช้กล่อง 59 แต่ว่ากล่อง 59 จะไม่มี PG นักสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็เป็น PG ธรรมดาไปพอได้นะ
พอได้ครับ
ซื้อ 2 กล่องเล่นสนุกสนุก
สองกล่องแล้วก็ CP สิบสี่
แล้วก็ CP 14 แต่ว่า
อ่า
CP 14 มันแพงนะครับ
อ่า
ถ้าซื้อ G-CP14 ได้ก็ซื้อ
อ่า
ถ้ารอถ้าซื้อไม่ได้ก็รออีกหนึ่งเดือน
อ่า B G B
อีกอีกหนึ่งเดือน
G B T สิบสี่นะครับ
GPT 14 ก็จะ ออกมานะครับประมาณหนึ่งเดือนเลขกลมๆ
มา อืม อืม
บวกลบนิดหน่อย
อืม
เอาละครับ วันนี้ก็
เออประมาณนี้ครับ
พี่น้องแฟรงก์ก็ลาไป ชิวๆสวัสดีครับ อ่าก็จบไปแล้วสำหรับ combo สนุกสนุก เดี๋ยวเราจะมี combo มาเรื่อยๆนะครับ ทีละทีละ clan ทีละ clan
อืม
หรือว่าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาดูนะ เดี๋ยวพี่จะปล่อยคอมเมนต์แล้วกัน
อืม อ่า
เพราะว่าจอมานก็เกิดสิบแปดแล้วคงไม่มีเด็กแล้วนะ
อืม
หรือเปล่า ไม่มีนะ
ก็สนใจ deck ในของบล็อกบล็อกสิบสี่
ไอพี่ฮิวก็เกิน อ่ะ นั่นแหละอยากดู deck ไหนอะไรยังไง หรืออยากได้อะไรคอมเมนต์มาเลย
อืม
เดี๋ยวพี่จะจัดได้พี่จะจัดให้
อืม อ่า
วันนี้ก็ไปกันแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ